Okay. Yeah. Let's go.
สวัสดีครับ เสื้อสูบอัลลอย HERCULES ครับ คลิปนี้ overhaul ซูซูกิ SPRINTER 110 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Suzuki RC นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เหล็ก เคาะได้ตอกได้ ไม่มีผลเสีย เจอจุดผิดปกติแล้วครับ กิ๊บล็อกใส่ไม่ลงร่อง เกือบหลุด เหลืออีกนิดเดียว ตัวนี้เวลาประกอบก็จะอยู่ในลักษณะท่านี้ เครื่องลูกนี้เจ้าของเอามาส่งที่หน้าร้านนะครับ เจ้าของมาจากกรุงเทพ ตรงจุดนี้เขาใส่ชิ้นส่วนนี้มาผิด สังเกตดูดีๆจะเห็นรอย ด้านนี้ต้องหันเข้า เสื้อสูบเป็นของเดิมนะครับ ไม่เคยตกแต่งอะไรมาเลย ลูกสูบหลวมมาก ก้านสูบก็หลวม น็อตในเครื่องดูเหมือนจะยังไม่เคยถอดมาเลย ตรงนี้แตกออกเดี๋ยวต้องเชื่อมซ่อมขึ้นมาครับ อีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก เคาะได้ตอกได้ ครั้งที่แล้วที่ผมลงคลิปเครื่องอากิร่านะครับ มีบางคอมเมนต์บอกว่าไม่ให้ตอก เครื่องยนต์2จังหวะ บางรุ่นเราต้องตอกเข้า อย่างจุดเนี้ย สังเกตดูนะครับ เนี่ยแค่นี้ออกแล้ว ข้อเหวี่ยงก็เหมือนกันครับ แค่นี้เอง บางคนบอกทำไมไม่ใช้ตัวดูดเข้า มันไม่จำเป็นต้องดูดครับ การตอกเข้าเป็นวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง
พูดอะไรก็ไม่ได้ยิน
ควานเสื้อสูบ เปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่ คันนี้ผมเน้นสีมากเลยนะครับ พ่นหลายชั้นเลย ตรงจุดนี้ทีแรกที่มันแตกหายไป อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้ว ต้องตอกเข้าครับถึงจะเข้าสุด และไม่ต้องใช้ตัวดูด เพราะมันไม่มีเกลียวให้เราดูด แล้วก็ไม่จำเป็นด้วย ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ แต่ผมแนะนำว่าโทรเลยจะดีที่สุด สังเกตดูนะครับ จะมี mark เล็กๆอยู่ข้างๆรู เราใช้สลักตัวสั้นใส่ใน2รูนี้ แล้วก็สลักตัวยาวจะอยู่อีก2รู ไม่มี mark ชิ้นนี้ตอนมาเขาใส่กลับมานะครับ ตรงจุดนี้ครับต้องหันออก ชุดนี้ประกอบเข้าผมจะหันทางด้านที่ดีกว่าเข้าหาลูกปืนนะครับ ด้านที่สึกหรอแล้วจะหันออกไม่ใช้งานแล้ว แกนเกียร์สภาพไม่สวยแล้วครับ เปลี่ยนใหม่ดีกว่า มาถึงชุดแผ่นคลัตช์นะครับ ชุดแผ่นคลัตช์ของตระกูล RC Sprinter จะพิเศษกว่ารุ่นอื่น ช่างหลายคนงง เรียงแผ่นคลัตช์ไม่ถูก จำไม่ได้ก็เปิดคลิปนี้ดูได้เลยครับ นี่คือแผ่นคลัตช์ทั้งหมด เครื่องที่ผมประกอบอยู่นี่คือ Suzuki SPRINTER นะครับ จะมีแผ่นคลัตช์มากกว่า Suzuki RC สองแผ่นนี้เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนมาแล้ว แต่ว่าดูจากสภาพ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นแผ่นเก่าหรือเปล่า ใช้วิธีนี้ครับ วิธีนี้เป็นวิธีเก่าแก่เลย แต่ได้ผลดีมาก ใครที่กำลังประกอบเครื่องรุ่นนี้อยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากครับ แม่เหล็กล้างสนิมออกหมดแล้วครับ แต่ว่าคันนี้ผมพ่นสีทับไว้เลย เพราะว่าน้ำยาที่ใช้อยู่สนิมยังกลับขึ้นมาได้ อันนี้เป็นลูกสูบใหม่นะครับ เครื่องยนต์2จังหวะแผ่นลีดต้องปิดสนิท ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ คือการไล่ลม ตัวนี้เป็นโลโก้ครับ พอดีมีเหลือติดร้านอยู่แผ่นหนึ่ง มีแค่แผ่นเดียวด้วย ถ้าติดเสียก็คือเสียไปเลย เครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นระบบไฟ AC กระแสสลับนะครับ
Let's get started.
Why they stopping me? Stopping me.